ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการใช้ธุรกรรมนะคะที่ไร้เงินสดกันบ้าง ต่อไปนี้นะคะ ใครที่จะไปเที่ยวเกาหลีนะคะ ไม่จำเป็นต้องพกเงินสดแล้วละค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ ทางด้านของธนาคารกรุงเทพ จับมือ บี ซี Card ปลดล็อกจ่ายเงินไทยเกาหลีไม่ต้องพกเงินสดค่ะ คุณชัยฤทธิ์อนุชิตวรวงศ์รองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพเปิดเผยค่ะว่า ธนาคารได้ร่วมมือกับ บี ซี Card Company Limited ผู้ให้บริการระบบชำระเงินรายใหญ่จากเกาหลีใต้เปิดให้บริการระบบ Cross Border คิว อาร์ Payment ระหว่างไทยและเกาหลีใต้ โดยเริ่มให้บริการขาเข้า Inbound แล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งนักท่องเที่ยวเกาหลีที่มาเยือนไทยค่ะ สามารถใช้แอป Paybook นะคะ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระค่าสินค้าและบริการกับร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ Cross Border คิว อาร์ Payment Pay Like a Local ได้ฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม แถมยังสะดวกและก็ปลอดภัยอีกด้วยค่ะคุณชเววอนซอก ซี อี โอ ของ บี ซี Card แสดงความเชื่อมั่นว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยยกระดับการให้บริการของ บี ซี Card ในระดับภูมิภาค พร้อมเตรียมผลักดันบริการ Cross Border คิว อาร์ Payment ให้รองรับการชำระเงินของนักท่องเที่ยวไทยในเกาหลีได้โดยเร็ว ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นก้าวสำคัญในการขยายบริการสู่ตลาดที่มีศักยภาพสูงอย่างเกาหลีใต้ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไทยกว่า หนึ่งจุดแปดหก ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและคาดว่าจะเพิ่มเป็น สอง ล้านคนภายในปีนี้ สร้างรายได้เข้าประเทศประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวไทยที่ไปเกาหลีก็มีกำลังซื้อสูงค่ะ เฉลี่ยแล้วใช้จ่ายประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อทริป ซึ่งถือเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศ ด้วยการชำระเงินแบบไร้เงินสดปลอดภัยได้อัตราแลกเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ สร้างประสบการณ์ Cashless Tourism ได้อย่างแท้จริงค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะสำหรับภาคการท่องเที่ยวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไทยไปเที่ยวเกาหลีหรือว่าคนเกาหลีที่มาเที่ยวบ้านเรานะคะ ในการปลดล็อกจ่ายเงินไทยเกาหลีแบบที่ไม่ต้องพกเงินสดเลยนะคะ จากทาง BBL ที่ร่วมกับ BC Card นั่นเองค่ะ